สวัสดีครับวันนี้คือ Chain Chronicle โอ้โหเหลือแต่แจกอย่างนี้แล้วเหรอ มีแหวนด้วย วันนี้เราจะมาหาตัวฮิวห้าดาวฟรีๆกันครับ ก็เป็นตัว Phoena นี่แหละตัวที่คอยเหมือนอะไรผู้ร่วมเดินทางกับเรา เปิดได้ดูครับ นี่ฮะ Phoena ตัวห้าดาว ผลึกฮิวสามอันมั้ง ทำ damage ได้ด้วยเว้ย ability ตอนเริ่มเริ่ม wave จะฮิวเป็นพิเศษให้ ตัวที่เลือดน้อยสุดของฝ่ายเรา ตัวนี้จะมีแจกฟรีครับ คือผ่าน quest ไปเรื่อยๆก็จะได้มาเรื่อยๆเหมือนว่ามันอัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆ วิธีได้ สำหรับทางที่ผมเจอนะครับ ก็คือเอาสเล ตัวนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าทุกคนมีหรือเปล่า ผมได้มาเมื่อไหร่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่เหมือนอยู่ดีๆมันก็มา ครับ บิลกิโต มาร่วมปาปาร์ตี้เดียวกัน คือเอามาใช้งานนั่นแหละ หรือไม่ก็ลองผ่าน quest ดู คือจำไม่ได้เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิธีไหน คือแต่ตอนที่ quest มันขึ้นอ่ะก็คือสองตัวนี้ผมเอามาร่วมปาร์ตี้กันเราไปผ่านไปผ่านสักหนึ่งด่าน ให้มันเล่นร่วมกันสักหนึ่งสักหนึ่งด่านมันก็โผล่ออกมา เกมนี้ที่ชื่อว่า Chain Chronicle ครับว่า Chain ก็เหมือนโซ่เหมือนล่ามเหมือนอะไรพวกเนี้ยเหมือนเชือก ที่มันต่อเนื่องกันเกี่ยวเนื่องกัน นี่ฮะเข้ามาดูที่ Scenario ครับ จะมี Chain Story ครับ แต่ละคนมาเชื่อมต่อกันมาเจอกัน นี่ฮะผ่านไปหนึ่งอันแล้วก็ได้มาหนึ่งตัวครับ ผมน่าจะเป็นอันไหนเอ่ย คือถ้าเรามีตัวละครพวกนี้เราก็จะ สามารถมาเล่นฉากพวกนี้ได้ครับ นี่ฮะอันแรก กิลยูเนียนครับ แค่เอามาร่วมเดินทางด้วยกัน สองตัวนี้นะครับ ก็โอเคละ ประมาณนี้ แล้วพอถึงเวลามันก็จะมีเครื่องหมายว่าคำว่า go ให้ไป เล่นเควสนั้น อย่างเงี้ย go ขึ้นมา อันนี้ถ้าผมมีตัวนี้มาขึ้นมาเมื่อไหร่ก็อาจจะ ทำผ่านได้อีกเควสหนึ่ง ผ่านได้อีก chain หนึ่ง ผ่านได้อีก chain story หนึ่ง รู้สึกว่าถ้าเต็มครบวงนี้ก็ได้พอดี ห้าตัว เลเวลเบรกครบ โอเคครับ เควสสั้นๆผ่านไปแล้ว ช่วงนี้ทำอะไรดีวันนี้ของนักธนูครับ Goblin Hunt ดีกว่ามั้งวันที่ห้า ปาร์ตี้ผมก็เปลี่ยนแล้วนะ เอาสเลมาแล้วจะดีขึ้น ธนูเยอะไปก็ ถึงจะเปลี่ยนตัวก็เหอะมันก็ยังกากอยู่ดิ ก็เป็นตัวโล่ไงฮะ มันก็ถึกหน่อย มี skill เนี่ยใกล้ตายแล้วจะโดน damage เบาเบาลงไปอีก แล้วมี skill ตีทั้งแถวครับ ยอดเยี่ยมเหมือนกัน โอเคครับไปดูกันเลย Goblin Hunt ครับบอสเลเวลสิบเจ็ด เพื่อนเก่งๆนะฮะโอ้โหมีแต่นักเวทด้วย นักเวทกับนักเวทด้วย ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวที่ว่า สู้ในถ้ำดีเลยนะ เป็นสองดาวที่เขาว่าน่าเก็บน่าใช้ เดี๋ยวว่างๆคงต้องนั่งดูรายละเอียดดีๆกัน จัดแถวกันครับ จะได้ไม่ชนกัน เพื่อนเราใช้สามขีดเลยเว้ย โอ้เร็ว สู้เสร็จกลับบ้านนะคนเรา ตัวยิงไกลพยายามเลือกเป็น ตัวตัวไปก็ได้นะครับ แบบจะนักเวทก็นักเวทไปจะธนูก็ธนูไป ผลึกมันจะได้ไม่ไม่ชนกันครับ เวลาผลึกมันชนกันก็ลำบากอีกอะ เพราะไม่รู้จะใช้ตัวไหนดี โชว์ skill นะครับ อ้าว ถอยทำไมล่ะ เสร็จเลย แปลกเลย คือมันจะตีทั้งแนวนอนนี่ครับ แต่ด่านนี้จะใช้ยากเหลือเกิน ก็อบลินมันวิ่งไป ได้ใช้แล้วครับ โอ้วิ่งหลุดไปแล้วเว้ย มาอีกฮะ ทั้งแถว จะถอยไปไหนละพี่ โอ้ อ่ะ โชว์หน่อยดิ นักเวทส่วนใหญ่จะเป็นตีฮะ อ่ะทุกตัว ไม่ทันโชว์เลย นักเวทที่ว่าเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นตัวห้าดาวนะครับ นักเวทผมสามดาวก็ ยิงแถวเดียวทะลุทุกตัว นะได้แหวนมาด้วย ฮะลุยครับ จะมันยืนแถวเดินกันก็ดีนะนักเวทเนี่ย จะได้มียืนดักกันบ้างไม่ต้องไปลุมที่ตัวตัวเดียวกัน เพราะก๊อปปิ้นก็เห็นอยู่ตัววิ่งเร็วๆมันมีไง แต่เพื่อความรวดเร็วครับ เอ้ย แหม่เท่จริงลุงนี้ใช้ตั้งนานแล้วนะ จะไปเที่ยงเดียวกันเซ่ มันมีโล่ครับ ตัวเวทจะยิงไม่ค่อยเข้า ตัวยิงไกลจะยิงไม่เข้า ลากพยายามให้มันชี้เป้าด้วยด้วยนะครับ คือลากธรรมดามันจะไม่ไป ต้องมีเป้าหมายให้มันเดิน แต่มันต้องเข้าระยะของเรากันนะครับ มันถึงจะโจมตีให้ โอ้ยได้อะไรเนี่ย ไปเลยลูก ดักมัน ดักไว้ โชว์นะ ฮิว อัดบอส เรียบร้อยครับ เจ็ดพันเจ็ดแล้ว เอ้ย เจ็ดพันสี่แล้ว ไม่รู้เขามีเควสอื่นกันบ้าง เห็นเฮฮากันในกลุ่มอยู่ โอ้ได้สามดาวแล้วด้วยการ์ด ปิดปิลิก้าอีกแล้วมั้งไม่ปิลิก้าก็ตีบวกน่าเบื่อ ฮะอัปเกรดฮิว น่าเบื่อ รอบนี้อะไรดี นั่นเลยเลยนั่นเลเวลสูงๆแล้วกัน หดลงได้ครบเลยเว้ย เควสหลักไม่ค่อยเล่นครับ มาเก็บอะไรพวกนี้เฮฮาไป หายลืม auto battle อืม สะใจเลย ตีแนวเนี่ยเพราะมันส่วนใหญ่จะอย่างเงี้ยจะติดกันเป็นกลุ่ม ถ้ายิงเป็นแถวนี่ยาก โอเค ไอ้ตัวเล็กๆนี่น่ากลัวเหมือนกัน มันจะวิ่งไป ตีตัวกากเราไง ไอ้พวกนี้ยังถึกมันยังพอทนทนไหว แต่ไอ้พวกนักธนูนักเวทเนี่ยเผลอแวบเดียวตายแล้ว ดุดันจริงเว้ย เลยเลยลูก ตัดตั้งแถว แต่ไม่มีท่าปิดเกมเลยนะ ขยับสิครับ จะยิงทะลุ ไม่ทันโชว์ ทีมสำรองก็ได้ครับประสบการณ์นะครับ ก็ดีตัวไม่เก่งก็ ก็ได้แหวนทุกรอบเลยเว้ย จ่ายสิบสอง Energy Point รอบนี้อะไรตัวเก่งสุดแล้วอะ ขอตัวเก่งๆมาสู้หน่อย เลเวลสามสิบเลย นี่นักเวทแล้วกันนะ ถ้านักเวทเป็นที่เป็นเพื่อนเราเราจะใช้ skill ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวเพื่อนมันจะใช้ skill ไม่ได้ ก็คนไทยก็ไปหากลุ่มคนไทยแล้วกัน ตาม Facebook มีอยู่ครับ วิช เราก็มีโล่อะ ยกโล่มากัน อ๋อมีบอสสองตัวครับ โอ้โห มาแล้วหนึ่ง นี่บอสมีเดินมีเดินหลบด้วย อ๋อเป็นตัวธนูครับ ถอยไปไหนครับ เนี่ยสัมมานามาเลยจะเอาเออเยี่ยม แม่ตายก่อนได้โชว์ ด่านยาวๆส่วนใหญ่บางทีก็จะมีบอสสองตัวครับ ก็ตื่นเต้นดี อย่างน้อยก็ได้กล่องสามดาวแล้ววะ จบเธอมีฮิวแน่นอน มาเลย เสียดายเวลามันโดนแอบมันน่าจะพุ่งพุ่งไปหานะ อืช อันนี้โดนอัดยังวิ่งกลับฐานอยู่เลย การ์ดอะไรเอ่ย โอ้อยากได้ตัวละคร ต้องไปล่าตามฉากแล้ว มาล่าตรงนี้ก็ได้อย่างเงี้ยการ์ดตีบวก ครบแล้วเปิดได้ อะไรอีก ตีบวกอีกใบ จริงด้วย ไอ้กรอบเบน วันนี้ของก็เป็นวันนักธนูนะครับ ก็แล้วแต่เลยกอบลินลงได้รอบเดียวเว้ย โอเคครับ อย่าลืมต้นเกม Phoena ก็ยังไม่ได้ใช้แล้วครับ แต่มันก็ ไปจนเบรกได้อะ ครบสี่ครั้งถ้าผ่านเควสไปเรื่อยๆ โอเคครับ สวัสดีครับ